ได้เวลากับพิกัดกีฬาข่าวเที่ยงอยู่เกาะติดข่าวสารวงการกีฬากับผมภาคยศภาคเรืองไพศาลครับเดี๋ยววันนี้เตรียมส่งใจเชียร์ไปที่ประเทศจีนครับกับการบุกสร้างเซอร์ไพรส์ของสุโขทัย เอฟซี ที่จะบุกไปเยือนยักษ์ใหญ่จากลีกจีนก็คือเซี่ยงไฮ้ เอสไอพีจี ในฟุตบอลสโมสรเอเชียครับเป็นการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League รอบเพลย์ออฟรอบสามเย็นวันนี้ครับสุโขทัย เอฟซี ที่ผ่านรอบสองด้วยการชนะยาดานาบอลจากเมียนมา ห้าศูนย์ ต้องเจอกับศึกหนักอย่างเจ้าถิ่นเซี่ยงไฮ้ เอสไอพีจี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับความพร้อมของทีมค้างคาวไฟในเกมนี้กุนซือสมชายมักมูลบอกว่าต้องเล่นอย่างรัดกุมทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับครับต้องมีวินัยยอมรับว่าเป็นรองค่อนข้างมากแต่หวังว่าลูกทีมนั้นจะเต็มที่นะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเกมนี้และคิดว่าเกมนี้คือนัดชิงชนะเลิศครับตัวผู้เล่นนั้นนำมาโดยนักเตะต่างชาติครับไม่ว่าจะเป็นจอห์นบัตโจดิยูฟวิลัมและฮิโรมิชิคาทาโนะครับส่วนฝั่งเจ้าถิ่นครับเซี่ยงไฮ้ เอสไอพีจี หรือว่าทีมการท่าเรือของจีนนะครับคุมทีมมาโดยกุนซือชาวโปรตุเกสอังเดวิลลาสโบอาร์ตบอกว่าเกมนี้ก็กดดันไม่น้อยครับเพราะว่าได้รับการคาดหวังสูงว่าเหนือชั้นกว่าสุโขทัยค่อนข้างมากแต่ว่าจะไม่ประมาทเด็ดขาดเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในนัดเดียวครับเกมนี้เจ้าถิ่นนำทัพมาโดยออสการ์อดีตมิดฟิลด์ของเชลซีตอนนี้เป็นนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงสุดอันดับสองของโลกครับแล้วก็ยังมีดาวเตะต่างชาติชื่อดังไม่ว่าจะเป็นเฮาส์เอลเคซันแล้วก็ลิคาโดคาร์บานโยด้วยถือว่าเป็นต่อสุโขทัยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดสุโขทัยสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการบุกไปชนะเซี่ยงไฮ้ได้ก็จะผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มไปอยู่ในกลุ่ม F นะครับร่วมกับ เอฟ ซี โซอุระวะเรดไดมอนด์แล้วก็เวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอร์เรอร์ตอนนี้มีทีมเมืองทองที่เข้าไปรอในรอบแบ่งกลุ่มแล้วหนึ่งทีมก็คือเป็นตัวแทนจากไทยลีกนะครับ